พาเพื่อนๆมาดูเฟื่องฟ้าทรงสูงสีขาวของนางค่ะ ปีนี้เป็นปีเข้าปีที่2ค่ะ พอปีที่2ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วค่ะ ปีแรกนางก็จะจัด ทรงต้นให้เป็นทรงสูงนะคะ ต้นเขาก็ประมาณเท่านิ้วก้อยนี้ค่ะ ออกกิ่งมาประมาณ3กิ่งนะคะ นางก็บังคับให้เขาสูงขึ้นค่ะ ประมาณ2เมตร เลยหัวเลยค่ะ ความตั้งใจก็คืออยากให้เขาเป็นทรงล่ม พอเป็นทรงล่มแล้วก็เขาเวลาเขาออกดอกเขาก็จะย้อยลงมาค่ะ ดูลักษณะแล้วคล้ายๆล่มนะคะเพื่อนๆ ปีแรกเราก็จะได้แค่ลำต้นนะคะ นางจะยังไม่บังคับให้เขาออกพุ่มค่ะ เพราะว่า ต้องการให้ต้นเขาไปเลี้ยงต้นให้เขาต้นใหญ่ก่อนนะคะ ตอนนี้ ปีที่2เขาก็ให้พุ่มแล้วค่ะ เริ่มจะเป็นทรงร่มแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามดีค่ะ นางไม่ชอบให้เขาเกะกะข้างล่างค่ะ นางจึงจะต้องลิกิ่งออกค่ะเพื่อนๆค่ะ ลิ ใบที่อยู่ข้างล่างออกนะคะ ให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างเดียวค่ะ เนี่ยละค่ะ เขาก็จะเป็นทรงพุ่มอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ นางชอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราชอบแบบไหนก็ดีไซน์เอาเลยนะคะ ใครอยากได้ทรงเตี้ย ทรงตั้ง ทรงสูง ทรงนอน เฟื่องฟ้าสามารถทำได้หลายทรงเลยค่ะ แต่ตอนนี้นางยังคลั่งไคล้ในการสูงของเฟื่องฟ้าค่ะ นางก็อยากมีเฟื่องฟ้าสูงทุกสีเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ